Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษกับครูตุ้มค่ะ และวันนี้คุณครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับ food and drink นะคะ มาฝากนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้หนูได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์อาหารและเครื่องดื่มนะลูกนะ แล้วก็มีแถมตอนท้ายนิดนึงเกี่ยวกับผลไม้ อ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ Let's go อ่ะคุณครูจะเริ่มที่ food ก่อนนะคะ ก็คืออาหารค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ อ่าคำแรกนะลูก พิซซ่า พิซซ่า bread ขนมปัง เค้ก เค้ก แซนด์วิช แซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอก ฮอทดอก โดนัท โดนัท เฟรนช์ฟราย มันฝรั่งทอด Noodles ก๋วยเตี๋ยว ซุป น้ำซุป ไอศครีม ไอศครีม Rice ข้าว Chicken ไก่ Salad สลัด ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Egg ไข่ Fish ปลา Cheese ชีส Butter เนย Pork เนื้อหมู Beef เนื้อวัว อ่า ต่อไปเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับ drink นะคะ ก็คือเครื่องดื่มนั่นเองนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า coffee กาแฟ juice น้ำผลไม้ orange juice น้ำส้ม milk นม water น้ำ tea น้ำชา ice น้ำแข็ง lemonade น้ำมะนาว อ่า ทีนี้คุณครูมีแถมเกี่ยวกับ fruit ผลไม้นะคะ เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ Apple Apple Orange ส้ม Banana กล้วย Mango มะม่วง Grape องุ่น Watermelon แตงโม Pineapple สับปะรด Strawberry สตรอเบอรี่ อ่า โอเคนะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็ผลไม้มาฝากแค่นี้นะลูก ถ้าหากว่านักเรียนจะศึกษาเพิ่มเติม สามารถไปค้นคว้าหาได้จาก YouTube จากเอ่อ Google อะไรพวกนี้นะคะลูก สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้นะคะ เอาละต่อไปนะคะลูกคุณครูจะ ให้น้องใช้หนังสือ อ่าเรียนเล่มนี้นะคะลูก ให้น้องดูในหนังสือมันจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารอยู่ ซึ่งก็จะมีอยู่ไม่กี่คำนะลูกนะ อยู่ที่หน้า หกสิบ ค่ะ Unit Five บทที่ ห้า Yummy Food ก็คืออาหารที่อร่อยนะคะลูก ให้น้องไปศึกษาดูคำศัพท์นะคะ มันจะมีคำศัพท์ให้น้องดูเกี่ยวกับผลไม้เกี่ยวกับอาหารนะคะลูก อยู่ที่หน้า หกสิบ นะคะ อ่า อย่างแบบฝึกที่หนึ่งเนี่ยก็บอก look at the picture what can you see เห็นไหมคะ ก็บอกให้ดูในภาพ อ่า ว่ามีอาหารอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็น อ่า ชื่อเรื่องในหนังสือนะคะ แล้วก็แบบฝึกที่สองก็จะมี read look and find ก็คือจะมีคำศัพท์อยู่ให้หนูได้เรียนรู้อยู่สี่คำ คำแรกก็ apple sandwich bananas hamburger orange นะคะ อ่ะ อีกหน้าหนึ่งนะลูกนะ ก็คือหน้า หกสิบเอ็ด นะคะลูก ก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารเหมือนกันนะคะลูกอยู่ที่ Word Box แบบฝึกที่หนึ่งเนี่ย listen point and repeat นะคะ ให้หนูไปศึกษาดูมันจะเป็นภาพจริงเกี่ยวกับอาหารนะคะอ้าวเรามาดูทีละตัวเลยค่ะ อันแรกแซนด์วิช fish นะคะ แล้วก็ chicken egg ไข่นะลูกนะ แล้วก็ไอศครีม ช็อกโกแลต juice น้ำผลไม้ ลูกจะสังเกตได้ว่าคำศัพท์อาหารเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะทับศัพท์ไปเลยนะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกทักษะนะลูกในหนังสือเล่มสีเหลือง สมายเล่มสีเหลืองนะคะครูจะมีแบบให้น้องทำแบบฝึกทักษะอยู่นิดนึงนะคะไปดูค่ะหน้า สี่สิบสี่ นะคะ บทที่ ห้า Unit ไฟว์ Yummy Food นะคะ รูปภาพก็คล้ายๆกับในหนังสือเรียน แต่ว่าในเนี้ยดูแบบฝึกที่หนึ่งนะคะ Look at the picture what can you see ก็บอกดูที่ภาพ อ่า คุณสามารถเห็นอะไรบ้างนะคะ Write the word แล้วก็ให้น้องเขียนคำศัพท์ตามข้อเลยนะคะเขากำหนดมาให้ อ่า ห้าข้อ ห้าคำศัพท์นะคะลูกค่ะ โดยเราดูที่หมายเลข อ่า อย่างอันที่หนึ่งเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันที่หนึ่งก็คือภาพ Apple น้องก็มาเขียนในข้อหนึ่งก็คือ Apple เติม s นะคะ เพราะมันมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ส่วนหมายเลขสองก็จะเป็นกล้วย น้องก็มาเขียนตรงเนี้ย banana เขียนเองนะคะ แล้วก็จะมีสามแฮมเบอร์เกอร์สี่สลัดห้าแซนด์วิช อ่า แค่นี้เองนะคะ ให้หนูเอาคำศัพท์มาเขียนนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะลูกก็คือหน้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าเนี่ย เดี๋ยวแบบฝึกที่หนึ่งเนี่ย ให้น้องกาถูกไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ โดยเขาให้น้องดูบนโต๊ะอาหารของสองคนเนี่ย ว่าที่สิ่งที่เขากินเข้าไปเนี่ยมีอะไรบ้าง ดูคนแรกนะคะ ก็จะมีอ่า chicken เห็นไหมคะ กาถูกตามครูเลยนะลูก rice นะคะ อ่า egg ไข่ แล้วก็ banana นะคะสำหรับคนแรก ต่อไปคนที่สองค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ มีแซนด์วิช อ่า สลัดนะคะ แล้วก็มี juice แล้วก็มีไอศครีมนะคะ ทีนี้เขาให้น้องเนี่ยเอาคำศัพท์ลงมาเขียนในแบบฝึกที่สองเนี่ยเขาบอก look at the picture again ดูภาพจากข้างบนเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาเขียน then write เอามาเขียนนะคะ เขายกตัวอย่างให้น้องแล้วดูเด็กผู้ชายตัวนี้ chicken เห็นไหมก็คือตัวนี้นะ เขายกตัวอย่างให้แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นอะไรคะ อ่า some rice นะคะ ตัวต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะลูก an egg แล้วก็ a banana นะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องทำตามคุณครูเลยนะคะลูก ต่อไปเด็กผู้หญิงนะคะ อ่าเขายกตัวอย่างให้แล้วว่ามีสลัดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น a sandwich นะ แล้วก็มี อ่า some ice cream นะคะเขาให้เรามาแค่สามคำตรงเนี้ย เราก็เขียนสามอันที่ไม่มีเราก็ไม่ต้องเขียนนะคะลูกนะคะ เอาละสำหรับบทนี้คุณครูให้คำศัพท์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหน้าต่อๆไป เดี๋ยวเราค่อยว่ากันคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะลูก ตั้งใจทำนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ See you later. Goodbye. Bye bye.